แกว่งแขนวันละ100ทีลดน้ำหนักดีจริงไหมครับคุณแม่
ดีและไม่ดี ก่อนจะเริ่มทำอะไรก็ตามเราต้องประเมินสภาพเราก่อน
<laughs> สภาพ
ไม่ใช่โอ้ฉันได้ยินมาว่าเอาเลยแกว่งแขนแกว่งเข้าไปโอ้ไหล่ฉีกพอดีอย่างแรกเลยคือยืนให้ตรงตั้งคอให้ตรงแล้วก็เปิดไหล่ให้ไหล่ไปด้านหลังดึงสะดือไปด้านหลังเอาสะโพกมาด้านหน้าก้นเราก็คือเกร็งก้นไว้
ถ้าไม่เก่งนี่เป็นไง
ถ้าไม่เกร็ง <laughs> ได้ท่าที่ถูกต้องแล้วแกว่งแขน
อือฮึ
ถ้าไม่มั่นใจยกทีละข้างถ้ามั่นใจแล้วยกทีละสองข้างได้
อ่ะยกทีละ
ยกปุ๊บค่อยๆดูว่าเจ็บตรงไหนเอาเท่าที่ได้
โอ้ย
แค่นี้เราก็ค่อยๆลงระหว่างทำต้องเกร็งแขนตลอดไม่ใช่
อืม
อันนี้ไม่ใช่นี่มันโบกพัดอะไรก็ไม่รู้ตอนออกแรงให้หายใจออก เราอยู่เฉยๆเราก็หายใจเข้าเอาเข้าปอดเราไว้ ออกไปจืด อันนี้ถ้าเรายืนไม่ได้นั่งให้มันมั่นคงคอตรงเปิดไหล่ไปข้างหลังผลักสะโพกมาด้านหน้าเกร็งไว้ยกแขนค่อยๆช้าๆไม่ใช่อยู่ดีวันดีคืนดีลุกขึ้นมาจืดพอดีเจอกันที่โรงพยาบาลค่ะ
ทำวันละกี่ครั้งครับ
ทำเท่าที่ทำไหวมันจะช่วยทั้งที่กล้ามเนื้อเราบ่าไหล่อะไรที่เราตึงๆด้วยเพราะฉะนั้นก็คือว่าออกกำลังกายอย่างแรกเลยคือสภาพ
<laughs> นึกว่าสติ
ประเมินสภาพแล้วระหว่างออกกำลังกายต้องมีสติอยู่กับกล้ามเนื้อที่เราออกกำลังกายแล้วก็จะได้ผลอย่างที่เราต้องการค่ะ